สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เสียนำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ตามคำขอเนาะมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์บอกว่า ให้ยายวันไป หาของอ่าแอดมินญ้ออินเตอร์ค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่สองเดือนห้าปีหกสี่เนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วมันก็เข้าค่ะญ้ออินเตอร์นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เลยไปค้นหามาให้มาฝากตอน เอฟ ซี ตามคำขอค่ะ สำหรับเลขบนนี่เด่นสี่กับศูนย์ค่ะให้วิ่งสี่ เพิ่นให้มากับแปดศูนย์สี่ แปดสี่ศูนย์ เก้าศูนย์สี่ เก้าสี่ศูนย์ ก็สิมีสี่ศูนย์แล้วก็แปดศูนย์แล้วก็สี่แปดค่ะพี่น้อง ไปไว้พิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ญ้ออินเตอร์ เอาลงให้ตามคำขอของ เอฟ ซี เลยเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นมาคอมเมนต์ใต้คลิปว่า เอามาให้แน่ ตามคำเรียกร้องค่ะขอมาก็จัดไปนะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูล แอดญ้ออินเตอร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเป็นของ อ่า เป็นเลขเรือดำน้ำของประเทศอินโดนีเซียค่ะพี่น้องค่ะเรือดำน้ำที่มันดำน้ำแล้วก็มันก็หายไปเลย คนอยู่ในเรือน่ะก็ห้าสิบเพิ่นว่าห้าสิบคนเนาะ เลขเรือก็สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็ตรงกับญ้ออินเตอร์เด้อพี่น้อง เลขชนกันค่ะพี่น้องค่ะ เลขเรือดำน้ำ ถ้ามีเหตุการณ์อิหยัง แปลกๆแบบนี้มักสิออกเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วนี่ก็ อ่า อิหยังก็รถทัวร์ไฟไหม้นะคะก็ออกทะเบียนรถทัวร์เลย งวดนี้ก็เลย เอาเลขเรือดำน้ำมาฝากพี่น้องนำค่ะพี่น้องค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้เป็นของ แอดใดเนาะ อ่านชื่อเพิ่นบ่ออกค่ะชื่อภาษาปากีสเนาะขอโทษขออภัยเนาะยายวันก็เรียนบ่สูงอ่านหนังสือ อ่านออกแต่ภาษาไทยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเลข บน ให้สี่แปด สี่เก้า สองแปด สองเก้า สี่แปด สี่เก้านี่ก็สิไปตรงกันกับญ้ออินเตอร์เบิ่งหันค่ะพี่น้องค่ะ ให้มาสี่หางตามสถิติของเพิ่นย้อนหลังขึ้นไปก็เออมันเข้าดีเข้าตรงๆค่ะพี่น้องค่ะก็บ่ฮู้ว่างวดงวดนี้มันสิเข้าสิออกเนาะ อันนี้เป็นเลขล่างค่ะพี่น้องค่ะ เลขล่างก็ให้ห้าแปด หกแปด ห้าเจ็ด หกเจ็ดเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก่อนออกจากบ้านกะป้องกันตัวเองสวมหน้ากากอนามัยนำเด้อค่ะ ป้องกันโดนปรับสองหมื่นนำป้องกันสุขภาพเจ้าของนำค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิสรรหาเลขเด็ดๆเด็กแม่นๆมาฝากคือเก่าละค่ะ รวยๆนะคะ